คำเตือนวิดีโอนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม การพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่ควรทำตาม นะจ๊ะ นะจ๊ะ
Rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump.
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะวันนี้อยู่กับเฮียเป็ดช่องแตกย้าบอีกแล้วนะฮะ วันนี้อยู่กับค่าย Pragmatic Play นะครับผมกับเกม Big Bass Bonanza นะครับผมมา วันนี้เราพาตัวมาที่เอ่อมาที่ สองพันหกร้อย นะครับผม ไปดูรูปแบบการจ่ายกันเลยนะครับผมสัญลักษณ์ตัวแรกนะครับตัวนี้นะ อ่าเหยื่อเนาะจะเป็นตัวที่แพงที่สุดรองลงมาเป็นเบ็ดตกปลานะครับ รองลงมาเป็นแมลงปอนะครับต่อมาเป็นกล่องเครื่องมือนะฮะแล้วก็ตัวปลานะครับผม ก็มาที่สัญลักษณ์ครับผมจะเริ่มตัวถูกที่ตัว A ตัว K Q J สิบนะครับผม แล้วก็เกมนี้ใช้ scatter สามตัวนะครับผมตัวนี้จะเป็น Y นะครับผมอยู่ใน scatter เนาะ โอเคไปไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าเกมนี้ไม่มีอะไร รูปแบบเกมไม่ค่อยยากเท่าไหร่เราเล่น สองพันหกร้อย ท่านผู้ชมวันนี้ขอปั่นที่ bet แปดบาทแล้วกันครับผมมา เริ่มที่ bet แปดบาทจัดไปแบบเทอร์โบหนึ่งร้อยรอบเลยครับผม เกมนี้บอกเลยว่า เมื่อประมาณต้นเดือนนะที่เฮียไลฟ์สดนะก่อนสงกรานต์นะ แต่เกมนี้แบบไปสุดมากเลยท่านผู้ชมนะใครที่ได้ดูไลฟ์นะบอกเลยบันเทิงมากเกมนี้ แต่ไม่รู้ว่ามันจะ ทำได้อีกหรือเปล่านะเพราะวันนั้นดวงมากเลยท่านผู้ชม เข้าเข้าซะแล้วอ่ะ bet แปดบาทเฮียเป็ดเข้าแล้ว มากันดิ มาดูกันว่าวันนี้เฮียเป็ดจะตกปลาได้กี่ตัว จะไปได้หมดทั้งสิบเลยหรือเปล่า ถ้านักตกปลามันไม่โผล่มาก็บอกเลยว่า งามไส้นะฮะ เอาละมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาคนที่สองแล้ว ขออีกสองคนโอเค รู้เรื่องเลยอย่างนี้ รู้เรื่องเลยครับผมนะบึ้มแน่นอนจังหวะนี้บึ้มแน่นอนโอ้โหมาขนาดนี้ท่านผู้ชม ได้แน่นอน เอา เอา เอานักตกปลามาเต็มดอกดอกนี้ยังไงดอกนี้กี่บาท บึ้มไปดิโอ้โหจัดไปอย่างสวยงามครับผมท่านผู้ชม โอ้โหเริ่มเกมมาก็แตกกันยับไปเลยนะ โอ้โหร้อยแปดสิบแปดบาทสวยงามครับผมนะจัดมาหวานเจี๊ยบนะฮะ โอ้ หวานเจี๊ยบเลยหวานเจี๊ยบกันไปนะ เฮ้ยโหไม่ได้อีกเหรอ ขอนักตกปลาเพิ่มอีกสักหน่อยได้ไหม มาหน่อย อ้าวให้แค่นี้ซะงั้นเลย เป็นงั้นไป เอาแล้วหนึ่งไม้สุดท้ายท่านผู้ชม โอเคไม่เป็นไรถือว่ากำไรได้อยู่ ถือว่าเราได้กำไรกันอยู่นะ มาขอเล่นที่สิบบาทแล้วกันรอบนี้ครับผมจัด auto ไป เกมนี้เน้นเข้า free game อย่างเดียวเลยนะท่านผู้ชมกับว่าไอ้ปลาเนี่ย เรียงซ้ายไปขวานะ สามตัวขึ้นไปสวยงามแน่นอน แต่ว่ามันมันจะไม่จ่ายเป็นราคาเงินถ้าราคาเงินที่อยู่ใต้ปลาคือต้องเข้า scatter นะท่านผู้ชมเกมนี้ ดูสิว่าจะเข้า free game ได้อีกหรือเปล่าเกม Big Bass Bonanza นะครับโอ้โหมาก็แตกกันไปแล้วนะ ตอนนี้ก็เข้าสู่การขาดทุนเรียบร้อยครับ <laughs> ขาดทุนและไม่บึ้มแล้วจังหวะนี้ เฮ้ยโอ้เมื่อกี้ scatter แม่งห้อยอยู่ข้างบน มันไม่เข้า free game อะ มาแล้วมารอบนี้เข้าที่สิบบาท มาเด้ มาดูกันครับรอบนี้เฮียเป็ดจะ ได้นักตกปลากี่คนนะฮะ โอ้ยตัวละห้าร้อย โอ้ตัวแพงๆไม่ค่อยได้เลยอ่ะ มาแล้วมาแล้วอีกคนหนึ่งมาแล้วอีกคนหนึ่งมาแล้ว มา big win ครับผมร้อยห้าสิบบาท มาต่อเนื่องเลยโอ้โหท่านผู้ชม ต่อเนื่องกันไป mega win ครับ ได้แค่นี้ป่ะสี่ร้อยห้าสิบนะไม่ไม่ได้ปั่นอีกรอบหนึ่งต้องได้สี่คน เสียใจจริงๆ ไปไปต่อไปต่อไปต่อ ยังเข้าทุนอยู่นะฮะหาหากำไรให้ได้ มารอบนี้ขอปั่น bet ขึ้นหน่อย bet ยี่สิบเอ็ดบาทครับ ต้องทบ bet ขึ้นหน่อยแล้วล่ะท่านผู้ชมถ้ามันไม่กำไรนะ ไหนๆก็มี สองพัน ก็เล่น bet แพงๆไปนิดนึง แต่อย่าถึงร้อยนะถึงร้อยหมดเร็วนะฮะนี้ จัดแบบสวยๆเด้ มาอีกแล้วมา เข้าง่ายครับเข้าง่ายแต่ยังไม่จ่ายโหดเลยนะ เข้ารอบที่สามแล้วอย่างรวดเร็วเลยท่านผู้ชมเกม Big Bass Bonanza นะแปลว่ากำลังมาดีแล้วนะฮะตอนนี้ เอาล่ะคนที่สองมาอย่างรวดเร็วครับ คนที่สามคนที่สี่จัดอย่างสวยๆให้ผมหน่อย จัดอย่างแบบบึ้มๆให้สวยหน่อยเอาแบบหวานเจี๊ยบได้ไหมเอาดอกนี้โอ้โหน่าจะมีนักตกปลามานะ เอาละดอกนี้ได้นักตกปลาครับผมจัดไปแบบหวานเจี๊ยบเลยครับผมโอ้จัดไปแบบสะบึ้ม big win ก็ผมสามร้อยหกสิบกว่าบาทหกสิบเจ็ดบาทนะ เอาขาดอีกคนเดียวขาดอีกคนเดียว ขาดอีกคนเดียวเองนักตกปลามาโอ้โหไม่มา โอ้โหเสียใจจริงๆเหมือนได้เท่าทุนอยู่นั่นอะไม่ขาดทุนไม่ไม่อะไรเลย เพิ่ม bet ที่สามสิบบาทดีกว่าท่านผู้ชม ตอนนี้เพิ่ม bet สามสิบบาทแล้วนะครับผมเราขยับ bet ขึ้นมาขนาดนี้มันต้องแตกโหดกันบ้างแล้วล่ะ เอาละตอนนี้เฮียเหลือแค่ทุนพันกว่าบาทแล้ว มาแล้วมา bet สามสิบเข้าอ่ะโอ้เข้าง่ายเข้าง่าย เข้าง่ายแต่จะจ่ายไหมนี่คือปัญหาเลยท่านผู้ชมนี่คือประเด็นเลยว่าเข้ามาแล้วจะจ่ายไหมอุ้ยตัวตัวละพันห้านะตกปลาไม่ลงอ่ะ โอ้โหถ้าลงนะเมื่อกี้นะ เฮเป็ดได้แล้วน่ะ เฮเป็ดได้แล้วเมื่อกี้แบบบึ้มเลย นั่นไง โอ้เพิ่งจะมา โอ้มันจ่ายไม่โหดเลยอะ เฮ้ยดอกนี้ดอกนี้ดอกนี้เท่าไหร่เอาแปดร้อยสิบบาทครับผมจัดไป อืม big win แปดร้อยสิบบาทนะครับ ก็ไม่กำไรอยู่ดีอะ เฮเป็ดว่ามันก็ ยังให้กลับมาเท่าทุนอยู่เหมือนเดิมนะ มาอย่างรวดเร็วครับผมเข้ารอบที่สี่ โอ้เข้าง่ายเข้าดีแต่เข้าแล้วยังไม่ตายเฮียเป็ดเลยอะ จะงอนแล้วเนี่ย เฮ้ย นักตกปลาไปไหนอะ นักตกปลา เออเพิ่งจะมา โอ้เข้าง่ายแต่ไม่จ่ายคืออะไรวะ เออเข้าง่ายมาก็จ่ายด้วยเยี่ยมครับผมดอกนี้ ไป แปดร้อยสิบบาทเอ้ยดอกนี้กำไรอยู่ โอ้โหคนสุดท้ายถ้ามานี่ถ้ามานี่กราบตีเลยนะโอเคว่าแล้วไม่มานะอันนี้ กำไรมาแล้วกำไรมาที่พันหนึ่งนะผู้ชมไม่ไม่พอว่ะ เราต้องขอเพิ่มหน่อย เราต้องขอเพิ่มสักหน่อยนะครับผมโหได้แค่พันเดียวนะ สวยงามดีดอกนี้โอ้พันห้า super win พันห้าเฉยเลยนะกำไรมาสองพันละ ไอเฮียก็ยังโลภอยู่ดีไอเฮียขอเล่นต่อหน่อย เล่นที่ bet สามสิบนะท่านผู้ชมนะก็ไปต่อเลยครับ ขอเข้า scatter อีกสักรอบหนึ่งนะ โอ้แต่กูจริงๆได้สองพันแล้วควรเลิกนะยังเล่นต่อเลยขาดทุนแน่เลย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ถ้า scatter ลงอีกรอบนึงบอกเลยว่ามีแตกแน่นอน กลับมาเท่าทุนแล้ว อ่า นี่ไง ได้แล้วไม่เลิกไงได้แล้วโลภไงท่านผู้ชม อย่าทำตามนะครับผมนะคลิปนี้ก็จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะฮะไม่แนะนำไม่ทำตามนะทำตามก็จะเป็นอย่างนี้นะท่านผู้ชมโอ้ได้แล้วไม่เลิกอ่ะ โอ้โหแม่งอะไรวะ ได้แล้วไม่เลิกนะฮะผลของ โอ้โห นี่คือผลของการที่ได้แล้วไม่ยอมเลิกเล่น ได้มาสองพันแล้วโลภไงโลภเกินไปไงโดนแดกยับเลยตอนนี้ อ้ายแตกยับแตกแล้วแตกแล้วกูได้แตกแล้ว เฮ้ยเป็ดแตกแล้วท่านผู้ชม โอ้โหแม่งหมดเลย โอ้โหอะไรวะ หมด หมดกัน โอ้เรียบร้อยไปท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็หมดที่เรียบร้อย โอ้โหได้แล้วไม่เลิกอ่ะ <laughs> งอแงท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแต่เพียงเท่านี้นะครับก็เจ๊งกันไปที่เรียบร้อยโอ้โห ไปแล้วผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียเป็ดหน่อยนะฮะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ
Make it clap.